อันนี้แก่ยังเนาะ ได้ได้ได้ ยังได้อยู่ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้หรือจะกินสดก็ได้ยังไม่ถึงถั่วพูเลยให้ดูมะเขือพวงก่อน มีอีกไหม อันนี้เป็นผักติ้วค่ะทุกคน ต้นงามมากตอนนี้สูงท่วมหัว มีอีกไหม อันนี้เป็นผักติ้วค่ะทุกคน ต้นงามมากตอนนี้สูงท่วมหัว อันนี้แก่ยังเนาะ ได้ได้ได้ ยังได้อยู่ เช้ามาก็เดินเลาะหาเก็บผักในสวนค่ะ วันนี้ก็จะไปเก็บถั่วพูนะคะในสวนมาจิ้มน้ำพริกปลูกไว้ไม่เยอะค่ะทุกคนปลูกไว้ เพราะว่าเถาเขา ปลูกไว้นานแล้วเนาะเนี่ยเดี๋ยวฝักแก่ๆก็จะเอาเก็บไว้ทำพันธุ์แล้วก็ปลูกใหม่ค่ะ พอได้เก็บกินจริงๆ มีอีกไหม อันนี้เป็นผักติ้วค่ะทุกคน ต้นงามมากตอนนี้สูงท่วมหัวไหนเนี่ย เอ้า สูตรจะมาเก็บถั่วพูทุกคนนกเขาอยู่ตรงถั่วพูพอดี นี่ เช้ามาก็เดินเลาะหาเก็บผักในสวนค่ะ วันนี้ก็จะไปเก็บถั่วพูนะคะในสวนมาจิ้มน้ำพริกปลูกไว้ไม่เยอะค่ะทุกคนปลูกไว้ เดี๋ยวดูสิ เดี๋ยวดูสิไปไหน ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหมเนี่ยเกินคาวแล้ว แก่เกินไปแล้ว เดี๋ยวได้เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวดูดิ เก็บถั่วพูไปกินกับน้ำพริก อันนี้แก่ยังเนาะ ได้ได้ได้ ยังได้อยู่ ดูฝักนี้ก่อน โอ้ฝักนี้ไม่ได้แล้วแก่แล้ว เก็บถั่วพูค่ะ สายแล้วนะวันนี้ ไม่ได้ถือว่าเช้าแล้วพระอาทิตย์ส่องหน้าแล้ว เช้ามาก็เดินเลาะหาเก็บผักในสวนค่ะ วันนี้ก็จะไปเก็บถั่วพูนะคะในสวนมาจิ้มน้ำพริกปลูกไว้ไม่เยอะค่ะทุกคนปลูกไว้ เริ่มโทรมๆแล้วหาก่อนหาก่อน อ๋อนี่นี่ อ๋อไปแล้วไปแล้ว นกไปแล้ว เก็บถั่วพูค่ะ สายแล้วนะวันนี้ ไม่ได้ถือว่าเช้าแล้วพระอาทิตย์ส่องหน้าแล้ว เริ่มโทรมๆแล้ว หาก่อนหาก่อนอ๋อนี่นี่ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้หรือจะกินสดก็ได้ยังไม่ถึงถั่วพูเลยให้ดูมะเขือพวงก่อน มันเป็นความสุขในสวนจริงๆค่ะทุกคน เนี่ยฝักทุกคนตะมูตรงนี้ เดี๋ยวนะคะมะพวง ดูดอก เนี่ยดอกจริงๆทุกคนไม่ได้โม้นะว่าปลูกอะไรในสวนเนี่ยมันงามจริงๆทุกคนเนี่ย ดูดอกทุกคน เพราะว่าเถาเขา ปลูกไว้นานแล้วเนาะเนี่ยเดี๋ยวฝักแก่ๆก็จะเอาเก็บไว้ทำพันธุ์แล้วก็ปลูกใหม่ค่ะ พอได้เก็บกินจริงๆและ มีอีกต้นหนึ่งนะคะนู่นตรงนู้นมีทั้งหมดอ๋อมีทั้งหมดสามต้นทุกคน อันนู้นหนึ่งต้นเนาะแล้วก็มาอันนี้ต้นที่สอง แล้ว ดูฝักนี้ก่อน โอ้ฝักนี้ไม่ได้แล้วแก่แล้ว เพราะว่าเถาเขา ปลูกไว้นานแล้วเนาะเนี่ยเดี๋ยวฝักแก่ๆก็จะเอาเก็บไว้ทำพันธุ์แล้วก็ปลูกใหม่ค่ะ พอได้เก็บกินจริงๆ ปลูกเองหลายอย่างก็จะเริ่มงงๆแล้วค่ะ ฝักไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะทุกคนแต่มันคือผักที่ปลอดสารเราก็มีความสุขกับการเก็บกินนะคะแล้วผักที่เก็บสดๆแบบเนี้ย หวานอร่อย เนี่ยแล้วลูกแบบนี้นะทุกคน <coughs> มะเขือพวงแบบนี้เนี่ยคือกำลังกินนะอ่อนๆแกงก็ได้ เช้ามาก็เดินเลาะหาเก็บผักในสวนค่ะ วันนี้ก็จะไปเก็บถั่วพูนะคะในสวนมาจิ้มน้ำพริกปลูกไว้ไม่เยอะค่ะทุกคนปลูกไว้เก็บถั่วพูค่ะ สายแล้วนะวันนี้ ไม่ได้ถือว่าเช้าแล้วพระอาทิตย์ส่องหน้าแล้ว มีอีกไหม ไม่มี อันนี้เป็นผักติ้วค่ะทุกคน ต้นงามมากตอนนี้สูงท่วมหัว เนี่ยแล้วลูกแบบนี้นะทุกคน <coughs> มะเขือพวงแบบนี้เนี่ยคือกำลังกินนะอ่อนๆแกงก็ได้ต้น มีอีกไหม ไม่มี อันนี้เป็นผักติ้วค่ะทุกคน ต้นงามมากตอนนี้สูงท่วมหัวต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้หรือจะกินสดก็ได้ยังไม่ถึงถั่วพูเลยให้ดูมะเขือพวงก่อน ปลูกเองหลายอย่างก็จะเริ่มงงๆแล้วค่ะ เช้ามาก็เดินเลาะหาเก็บผักในสวนค่ะ วันนี้ก็จะไปเก็บถั่วพูนะคะในสวนมาจิ้มน้ำพริกปลูกไว้ไม่เยอะค่ะทุกคนปลูกไว้มันดกจริงๆแล้วมันก็งามมากด้วย ได้ยินเสียงนกร้อง มะพวง ดูดอก เนี่ยดกจริงๆทุกคนไม่ได้โม้นะว่าปลูกอะไรในสวนเนี่ยมันงามจริงๆทุกคนเนี่ย ดูดอกทุกคน เนี่ยแล้วลูกแบบนี้นะทุกคน <coughs> มะเขือพวงแบบนี้เนี่ยคือกำลังกินนะอ่อนๆแกงก็ได้ละ มีต้นหนึ่งนะคะนู่นตรงนู้นมีทั้งหมดอ๋อมีทั้งหมดสามต้นทุกคน อันนู้นหนึ่งต้นเนาะแล้วก็มาอันนี้ต้นที่สอง แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้นที่สาม อ้าว ไม่ใช่สิมีสี่ต้นนี่ต้นที่สี่ อ๋อไปแล้วไปแล้ว นกไปแล้ว เก็บถั่วพูค่ะ สายแล้วนะวันนี้ ไม่ได้ถือว่าเช้าแล้วพระอาทิตย์ส่องหน้าแล้ว ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้หรือจะกินสดก็ได้ยังไม่ถึงถั่วพูเลยให้ดูมะเขือพวงก่อน เริ่มโทรมๆแล้วหาก่อนหาก่อน อ๋อนี่นี่ มันดกจริงๆแล้วมันก็งามมากด้วย ได้ยินเสียงนกร้อง มะพวง ดูดอก เนี่ยดกจริงๆทุกคนไม่ได้โม้นะว่าปลูกอะไรในสวนเนี่ยมันงามจริงๆทุกคนเนี่ย ดูดอกทุกคนมันดกจริงๆแล้วมันก็งามมากด้วย ได้ยินเสียงนกร้อง เพราะว่าเถาเขา ปลูกไว้นานแล้วเนาะเนี่ยเดี๋ยวฝักแก่ๆก็จะเอาเก็บไว้ทำพันธุ์แล้วก็ปลูกใหม่ค่ะ พอได้เก็บกินจริงๆสวนฟาร์มสุข เริ่มโทรมๆแล้วหาก่อนหาก่อน อ๋อนี่นี่ เพราะว่าเถาเขา ปลูกไว้นานแล้วเนาะเนี่ยเดี๋ยวฝักแก่ๆก็จะเอาเก็บไว้ทำพันธุ์แล้วก็ปลูกใหม่ค่ะ พอได้เก็บกินจริงๆ เถาเขาปลูกมานานหลายเดือนแล้วค่ะทุกคนก็เลย เนี่ยแล้วลูกแบบนี้นะทุกคน <coughs> มะเขือพวงแบบนี้เนี่ยคือกำลังกินนะอ่อนๆแกงก็ได้ เริ่มโทรมๆแล้วหาก่อนหาก่อน อ๋อนี่นี่ เกินคาวแล้ว เกินไปแล้ว เดี๋ยวได้เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวดูดิ เก็บถั่วพูไปกินกับน้ำพริก มะพวง ดูดอก เนี่ยดกจริงๆทุกคนไม่ได้โม้นะว่าปลูกอะไรในสวนเนี่ยมันงามจริงๆทุกคนเนี่ย ดูดอกทุกคน เช้ามาก็เดินเลาะหาเก็บผักในสวนค่ะ วันนี้ก็จะไปเก็บถั่วพูนะคะในสวนมาจิ้มน้ำพริกปลูกไว้ไม่เยอะค่ะทุกคนปลูกไว้ เถาเขาปลูกมานานหลายเดือนแล้วค่ะทุกคนก็เลยฝักเล็กๆทุกคน ยังมีฝักเล็กๆอยู่ นี่ อีกสองได้กินอีกสักสองสามรุ่นนะทุกคนก่อนที่จะโละเถาเขาออกอันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ต้นที่สาม อ้าว ไม่ใช่สิมีสี่ต้นนี่ต้นที่สี่ เถาเขาปลูกมานานหลายเดือนแล้วค่ะทุกคนก็เลย อ๋ออยู่บนยอดอีกอันนึง ก็ยังพอได้เก็บปะปลายเนาะเนี่ยยังมี อ๋ออยู่บนยอดอีกอันนึง ก็ยังพอได้เก็บปะปลายเนาะเนี่ยยังมี เนี่ยแล้วลูกแบบนี้นะทุกคน <coughs> มะเขือพวงแบบนี้เนี่ยคือกำลังกินนะอ่อนๆแกงก็ได้แค่พอกินนิดๆหน่อยๆให้ดู กว่าจะถึงต้นถั่วพู ทุกคน โอ้โหนี่ มะเขือ อ๋อไปแล้วไปแล้ว นกไปแล้ว อ๋ออยู่บนยอดอีกอันนึง ก็ยังพอได้เก็บปะปลายเนาะ